บุญที่ทำง่ายก็ย่อมได้ง่ายเนาะ บุญที่สามัญชนสาธุชนที่ชอบทำก็คือการมาทำทานสังฆทาน ในส่วนสังฆทานในส่วนของทานสังฆทานก็ถือว่าสูงสุดได้บุญสูงสุด คือถวายให้กับสงฆ์โดยไม่เจาะจงว่ารูปใด ก็คือตั้งสี่รูปขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นสงฆ์เป็นกลุ่มของนักบวชเป็นเหล่านักบวช แล้วก็ได้บุญใหญ่ ในเรื่องส่วนของทาน แต่อย่าลืมมันต้องมีเหตุ ที่สมบูรณ์พร้อมมันถึงจะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ส่วนของทานสังฆทานก็คือ การที่คุณจะต้องมาถวายทานให้กับหมู่สงฆ์โดยวัตถุนั้นต้องเป็นวัตถุที่บริสุทธิ์ เจตนาจิตใจของคุณที่จะให้ก็ต้องบริสุทธิ์ และปฏิคาหก คือผู้รับคือพระภิกษุสงฆ์ต้องบริสุทธิ์ ทั้งสามส่วนถึง จะมีผลอันยิ่งใหญ่ สูงส่งในส่วนของทาน ถ้าท่านทำแล้ว บุคคลผู้รับไม่เคยขัดเกลากิเลสมีแต่กิเลส ก็ย่อมได้อานิสงส์น้อย ถึงแม้ท่าน ได้วัตถุ ที่มาทำแต่ทำเพราะ มีจิตใจที่ ต้องการทำให้มันแล้วๆเพราะกลัวรำคาญเพราะกลัวเบื่อหน่าย ก็ไม่ได้อานิสงส์มาก แต่ก็ได้บุญ นะในส่วนของทานขอพูดเรื่องทานก็คือคุณควรทำสังฆทานแต่ต้องมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบทั้งสามส่วน สูงกว่านั้น สูงกว่านั้นขึ้นมาคือการรักษาศีล สมาทานศีล ศีลในหมวด ศีลห้าศีลในหมวดศีลแปด ก็อาราธนาไปเถอะ คุณรักษาศีลห้า อานิสงส์ คือผลประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นก็น้อยกว่าศีลแปด คุณรักษาศีลแปด ก็อานิสงส์มากกว่าน้อยกว่าศีลสิบซึ่งคือเป็นของสามเณร คุณรักษาศีลสิบจนตลอดชีวิตก็มิสู้กับการไปรักษาศีลสองร้อย ยี่สิบเจ็ดในรูปแบบของภิกษุสงฆ์ เห็นไหม นั่นแหละอานิสงส์ของลำดับศีลก็จะสูงสูงสูงขึ้นไป ตามลำดับที่คุณรักษา มันก็คือจิตใจที่ องค์ประกอบด้วยศีลด้วยสตินั่นแหละ เราถึงจะรู้ว่า คำว่าศีลถึงมี ผลมากกว่าการให้ทาน ทีนี้เรามามองดูว่ายิ่งกว่านั้นมีไหม ยิ่งกว่านั้นก็คือภาวนา เราพูดแค่ทำสามนะบุญกิริยาวัตถุสามนะยังไม่พูดถึงบุญกิริยาวัตถุสิบ ภาวนาคือบุญกิริยาวัตถุขั้นสูงสุดอยู่ยอดปลายพีระมิดแต่มีอานิสงส์มากมาย หนึ่ง เมื่อคุณภาวนา ภาวนาแปลว่าพัฒนานะพัฒนาจิตใจตัวเองขึ้นมา พัฒนาในส่วนไหน ศรัทธาให้มันเกิดขึ้น ศีลให้มันเกิดขึ้น จาคะให้มันเกิดขึ้น ปัญญาให้มันเกิดขึ้น สุตะให้มันเกิดขึ้น เพราะธรรมทั้งห้านี้จะทำให้คนเป็นยอดคน คือเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปจนถึงอรหันต์ ธรรมหมวดห้านี่นะ นั่นก็ต้องเกิดจากขึ้นจากการภาวนา ปัญญาอันยิ่งใหญ่คือบุญอันยิ่งใหญ่ในศาสนาพุทธคือบุญที่เกิดขึ้นจากการ ภาวนามยปัญญา การลงมือปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิพวกนี้เขาเรียกว่าภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรม สวดมนต์ไหว้พระ อย่างนี้เขาเรียกภาวนา เพราะแต่สิ่งเหล่านี้เป็นคนที่ทำได้ยากมาก ถึงแม้จะไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่มนุษย์ปุถุชนทั่วไปสามัญชนทั่วไป เขาจะไม่ชอบทำเลยในตัวนี้ ถึงเปรียบเทียบกันได้ว่า มันถึงมีอานิสงส์มากกว่า ระหว่างที่โยมมาถึงมาถวายทานเสร็จแล้วก็กลับ กับโยมมาถึงมาถึงสมาทานศีลแล้วก็กลับ กับโยมอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องมาสมาทานศีลมาถวายทานแล้วก็มาเจริญภาวนานั่งสมาธิมันจะมีแต่ความเจ็บปวดรวดร้าวที่บังคับจิตใจไม่ให้ทำ แต่ถ้าคนใดทำได้ก็คือเป็นบุญใหญ่ เพราะสิ่งที่คนทำได้ยากก็คือบุญใหญ่นี่แหละ สิ่งที่ ไม่ว่าทางโยมหรือพระสมณะนักบวชทำได้ยากสุดคือการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งคนทั้งหลายไม่อยากทำ เพราะมันทรมานร่างกายธาตุขันธ์ แต่เขาไม่รู้เลยว่านี่คือธรรมอันสูงสุดที่พระพุทธเจ้าท่านอยากให้ทุกคนได้ปฏิบัติ ในสมัยโบราณนักบวชที่เข้ามาบวชกับพระพุทธองค์พระพุทธองค์จะบอกว่านู่นป่า นู่นเรือนว่างนู่นป่าช้านู่นเงื้อมผาไปนะไปอยู่นู่นไปปฏิบัติธรรมไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิ ท่านจะพูดแค่นั้น ท่านจะพูดแค่นั้นเพราะท่านต้องการให้สมณะ ได้ทำบุญที่สูงสุดในศาสนา ก็คือบุญที่เกิดขึ้นจากภาวนานั่นเอง แต่ในยุคปัจจุบันคนก็จะมองว่าเป็นเรื่อง ล้าสมัย เป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่เราทำไม่ได้ เขาจะชอบไปมองอย่างนั้น แท้จริงมนุษย์เราทุกคนมีขีดความสามารถที่สามารถจะทำได้ ก็ต้องทำจากเล็กๆห้านาทีสิบนาที เพิ่มขึ้นไปเป็นยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง ไล่ไปเรื่อยๆจนชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง เพราะการปฏิบัติเช่นนี้เป็นการข่มกิเลสไว้ไม่ให้มันเฟื่องฟูขึ้นมา เพราะการปฏิบัตินี้เป็นไปเพื่อจะถอนรากถอนโคนกิเลสที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของใครของมัน นี่แหละเขาเรียกว่าบุญใหญ่ที่สุด ในพระพุทธศาสนา บุญที่ทำแล้ว ได้บุญใหญ่คือบุญภาวนา แต่ถ้าเมื่อคุณทำบุญแล้วคุณไม่ปรารถนาผลคุณทำไปเฉยๆ บุญจะถูกแปรสภาพเป็นกุศล เป็นมหากุศล กุศลนี่แหละมันจะทำให้เราสู่สภาวะนิพพานได้ นิพพานคือจิตใจเยือกเย็นนะ คุณทำบุญแล้วคุณอยากได้ผลตอบแทนจิตใจคุณก็ยังเร่าร้อนอยู่ คุณทำทานออกไปแล้วคุณอยากได้ผลตอบแทนก็ยังจิตใจเร่าร้อนอยู่ แต่คุณทำเฉยๆทำไปเฉยๆทำพอให้จิตใจลดกิเลส ตัวโลภะออกไป ลดกิเลสตัวโทสะออกไป ลดกิเลสตัวโมหะออกไป นั่นเขาเรียกว่ากุศล ทำบุญเพื่อทำลายตัวเองคือทำลายกิเลสตัวเอง มันเป็นกุศลแต่ทำบุญเพื่อขอนั่นขอนี่ ยังมีการขออยู่ ก็ถือว่าทำบุญยังประกอบไปด้วยองค์ของกิเลสอานิสงส์จะไม่ค่อยได้มาก นั่นแหละเราถึงบอกว่าทำบุญ ให้ถูก แล้วเราก็จะได้ ความสุขที่ถูกต้อง จะได้ความเป็นสัมมา ทิฏฐิเกิดขึ้น จะได้ความเป็น สัมมาสังกัปปะเกิดขึ้น บุญที่แท้จริง คือจิตของเรา บุญที่แท้จริงคือจิตที่เกิดการพัฒนาของตัวเรา บุญที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการทำลายกิเลสของตัวเรา บุญที่แท้จริง คือการมีปัญญาอย่างสูงสุด ในพุทธศาสนาของเรา จงอย่าทำบุญเพื่อเอาแต่จงทำบุญเพื่อละ ทำลายกิเลสตัวเองทำลายตัณหาตัวเอง นั่นคือบุญที่แท้จริงในพระพุทธศาสนา ก็ขอเจริญพร ในส่วนข้อธรรมในหมวดที่สามนะ ยังไงมีปัญหาอะไรก็ ฝากถามกันมาได้ อาตมาก็จะตอบเท่าที่อาตมามีสติปัญญาในทางธรรม เพื่อจะคับประคองญาติโยมสายบุญของเรา ให้ดำเนินไปในมรรคาปฏิปทาที่มันถูกต้องเท่าที่จะมีสติกำลังของอาตมานะ ก็ขอเจริญพรสาธุ